สวัสดีครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชินิพ่อตั้งให้นะครับ ทริปวันนี้นะครับ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ น้องดีว่ากับแม่นิดบัวแก้วนะครับ กำลังเดินขึ้นไป ไหว้พระขอพรกันนะครับ
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญา
เข้าไปไหว้พระในโบสถ์แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
เดินไปไหว้ พระใหญ่นะครับ สองแม่ลูกนะครับ
เล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่าน
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
การแก้บนก็เหมือนกัน
วัดพระธาตุดอยคำนะครับ
ก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเรา
เซลฟี่กันอยู่นะครับ แม่ลูกนะครับ น้องดีว่ากับแม่นิดบัวแก้วสกลนคร
ที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
อันนี้เดินเข้าไปด้านในนะครับ ไหว้พระเจ้าทันใจนะครับ น้องดีว่ากับแม่นิดนะครับนั่นครับเห็นหลังแวบๆอยู่ครับ
จุดธูปสามดอก
เดินเข้าไปแล้วครับ
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้า แล้วก็เอาดอกมะลิไป
ถึงหลวงพ่อทันใจแล้วนะครับ แม่นิดกับน้องดีว่านะครับ เข้าไป อธิษฐานจิตขอพรนะครับ ดั่งใจหมายนะครับ
บารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสของให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือ
ตั้งนะโมสามจบ โอมนะโมพุทธายะ ยะหะสะสุบังจะปาคะ
มีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
น้องดีว่าไปไหว้พระนอนนะครับ พระประจำวันอังคารนะครับ แม่นิดกับน้องดีว่านะครับ ไปไหว้พระประธานพรนะครับ ด้านนี้เป็นลานชมวิวนะครับ ทางขึ้นลงเขาวัดพระธาตุดอยคำนะครับ
ใช่
ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ แล้วพบกันทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ